สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็จะมาหัดเล่น อาร์ ซี นะคะ ตัวพวกเครื่องบินนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือมันยังไม่มีสถานที่เล่นนะคะ แล้วก็ยืมรีโมทที่ยืมเขามาเล่นซิมนะคะ แล้วเราก็สังเกตว่า ตัวรีโมทเนี่ยคือเขาเป็นเวอร์ชันเก่า แล้วก็เราก็เลยได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ก็คืออ่าเราจะมาทำการ calibrate ปุ่มนะคะ ซึ่งพอเราเครื่องมันใช้เป็นนานๆเข้าตัวนี้เป็นสิบปีแล้วเขาไม่เคย calibrate เลยนะคะ ก็ก็ต้องมีการ calibrate บ้างนะคะ ซึ่งมันอาจจะอพอมัน calibrate ปุ๊บปุ่มอะไรมันจะได้แบบมันใช้งานได้ถูกต้องนะคะ วิธีการ calibrate นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเราปิดเราปิดอยู่นะคะ ตอนที่เราจะเปิดนะคะ เรากดปุ่ม push และ N พร้อมๆกันแล้วเราดึงดึง power ขึ้น มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะ ซึ่ง เรานะคะจะเข้าเมนูนะคะ นะคะต้องด้วยการหมุนนะคะ push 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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ push ไปเรื่อยมาดูที่เมนูแรกนะคะ ซี เอช หนึ่ง ช่อง channel หนึ่งนะคะ up นะคะ ซี เอช หนึ่ง อ่า channel หนึ่ง up อ่า อ่า ตรงนี้เรากด N นะคะ เพื่อเคลียร์ค่าเดิม กด N นะ อ่า มันจะเป็นกลับไปค่า ค่าแบบ reset จากโรงงาน นะคะ ปุ๊บ แล้วเราจะทำยังไง ซี เอช หนึ่ง up มันจะอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า ซี เอช หนึ่ง up จะเป็นตัวนี้ เราเลื่อนนะคะ ให้มันนิ่ง แล้วเราก็กดโหมด นะคะ แล้วพอไปตัวที่สองอ่า มันจะขึ้น อ่า ตัวตัวแรกมันขึ้นโอเคแล้ว อ่า ตัว center เรากด เรากดเคลียร์ไปนะคะ ตัวนี้ center มันจะวิ่งนะคะ เราไม่ต้องสนใจ กดไปปุ๊บ ไปที่อ่า ซี เอช หนึ่ง ดี เอ็น น่าจะอ่า ตัว ซี เอช หนึ่ง down นะคะ กด N เหมือนกันเพื่อเคลียร์ค่านะคะ ช่องหนึ่งมาทางนี้นะคะ พอได้ค่านิ่งแล้วกดโหมดไป นะคะ ก็หนึ่งก็คือไปทาง ถ้าเป็น up มันจะไปทางซ้าย แล้วก็อ่า ถ้าเป็น down มันจะไปทางขวาง่ายๆเนาะ อ่า แล้วก็มาต่อที่ channel สอง กด N เข้าไปนะคะแอบกด N ไปนะคะ แล้วก็ channel สองอ่า up น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า โอเค นะคะ กดโหมดไป ไป channel สอง center ไม่ต้องสนใจเคลียร์แล้วก็กดโหมดอ่าไปเลย channel สอง down ดี เอ็น ก็คือ down กด N นะคะ แล้วก็ ไงนะตัวนี้ อ่า channel สอง down ให้มัน สุดเลยนะคะ แล้วมันจะนิ่งปุ๊บ กดโอเค นะคะ channel สอง ก็คืออย่างนี้เลยขึ้นลงนะคะ ไปต่อที่ channel three up นะคะ กด N นะคะ กด N แล้วก็ channel สามจะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งอ่าคันเร่งอืม channel สาม up ตัวนี้นะคะ พยายามไปอยู่ center กลับไปที่ center แล้วก็ดันขึ้น อ่า กดโหมดไป Channel สาม Center นะคะ กด Clear เดี๋ยวนะตรงกลางๆนิดนึงนะคะ โอเค ปิดเคลียร์ก่อนแล้วก็กดโหมด โอเค Channel สาม ดี เอ็น down นะคะ กด clear อืมยังไงนะตัวนี้ Channel สาม กดลงไปก่อน อ่า โอเค กดโหมด โอเค ไปนะคะ Channel สาม ขึ้นลง ไปที่ Channel สี่ นะคะ กด clear N up นะคะ ก็ up ก็ไปทางขวา เห็นนะ อ๋อไป อ่า ตัวนี้มาทางนี้นะคะ Channel สี่ up กดโหมด Center กด clear กดโหมด ไปที่ดาว กด clear มาทางนี้ โอเค กดโหมด อืม อันนี้ก็คือมันโอเคขึ้นหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่ปิดเปิดใหม่ธรรมดานะคะ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าถ้าเรารีเซ็ตอีกมันจะขึ้นไหมนะคะ มันก็เรียบร้อยนะคะ ก็คือ มันก็จะอยู่ center นะคะ ก็ตรงนี้ก็จบนะคะ ซึ่งมันทำได้ทั้ง at9 at9 เอ่อ at9s at9s Pro นะคะ แต่ว่าตัว at10 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นเมนูแบบนี้แล้วกันนะคะ แจ้งให้ทราบ